ใส่แก้วไปให้เสือไปให้ของกรเชื่อว่าสั่นเทียบผู้บายแบบนี้ ใส่เดลต้าลงไปแล้ว อ่ะทุกวันนี้เราต้องปรับตามวิถีชีวิต New New Normal นะครับวิถีครับผมครับขอบคุณท่านพิพัฒน์โพธิแก้วนะครับเออเป็นตัวแทน ทางทีมงานประชาสัมพันธ์ของทาง
มีมากขึ้นในทุกวันนี้ ให้เข้าสู่วิธีการนะคะที่ มี ท่านคำดีธนาสินนะคะ ขึ้นประจำแท่นนะคะด้านบนนะคะเพื่อเพื่อรับ คำกล่าวรายงานจาก ท่านผู้อำนวยการสราวุธบุรพวงนะคะประธานในการจัดกิจกรรม โครงการ To Be Number One และวันต่อต้านยาเสพติดโลกค่ะเรียนเชิญค่ะ
คำดีธนสิน รองนายกเทศบาลตำบลชัยวารีที่เคารพ กระผม นายสราวุธบุรพวง ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองโพชัย รู้สึกยินดีและได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่ง ที่ท่านได้ได้มาเป็นประธาน ในโครงการ รณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One โดยมีกลุ่มเป้าหมายคือนักเรียน ชมรม To be Number One ซึ่งจะอยู่ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก ของดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง เพื่อสร้างกระแสค่านิยมและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจ ที่เชื่อมั่นและมีความภาคภูมิใจ ในตนเอง ข้อสาม เพื่อสนับสนุนเยาวชน และชุมชนของชุมชนของสังคม ข้อสี่ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันวารี ที่ให้การสนับสนุนงบประมาณ ในการจัดกิจกรรม ซึ่งหวังว่าในครั้งต่อไป กิจกรรมมั่นคงยั่งยืนตลอดไป บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดโครงการ To be Number One ป้องกันยาเสพติดในสถาน
ที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ To be Number One ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาในวันนี้ จากคำกล่าวรายงานของผู้อำนวยการให้ความรู้ในครอบครัว และชุมชนต่อไปได้ ขอขอบคุณคณะผู้จัดทำโครงการนี้ ท่านวิทยากรที่มาให้ความรู้ และขออวยพรให้นักเรียน ที่เข้าร่วมฝึกอบรม ในวันนี้ จงนำความรู้ที่ได้ไปเผยแพร่ เพื่อเป็นการป้องกันยาปัญหายาเสพติด และจงประสบความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้ว ผมขอเปิดโครงการอบรมโครงการ ทู บี Number One ป้องกันยาเสพติด ในเวลาเป็นมงคลแล้วนะครับ ผมเปิดโครงการ ทู บี Number One ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษาณบัดนี้ครับ
ครับต่อไปจะเป็นการ ครับต่อไปจะเป็นการอ่าน
และป้องกันบำบัดฟื้นฟูผู้ใช้ยาเสพติด เพื่อนำไปสู่เป้าประสงค์คือสังคมปลอดภัยจากยาเสพติด โดยเฉพาะอย่างยิ่ง นโยบายการป้องกันยาเสพติด ได้ให้ความสำคัญในกลุ่มนักเรียนนักศึกษา เพราะเป็นกลุ่มเป้าหมายวัยเสี่ยงสูง และเป็นกำลังสำคัญของพัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญ เช่นการวิเคราะห์ ให้นักเรียนนักศึกษา มีความรู้ควบคู่ทักษะ ทั้งนี้ หากดำเนินการอย่างเป็นระบบ จึงมีความห่วงใยและมีความมุ่งหวังเป็นอย่างยิ่ง ที่จะเห็นนักเรียนนักศึกษาทุกคน เติบโตเป็นคนดีสามารถดำรงชีวิตอย่างหน้าที่ของคณะผู้บริหาร สถานศึกษาเจ้าหน้าที่ ครูอาจารย์ทุกท่าน ที่ร่วมกันดำเนินงานป้องกันและแก้พิษที่จะต้องกระตุ้นให้นักเรียนนักศึกษาเกิดความตระหนักเพื่อปรับกรอบความคิด ทัศนคติพฤติกรรม สร้างพลังแห่งการคิดบวก ที่จะเปลี่ยนแปลงให้เกิด สร้างการรับรู้ในการต่อต้านยาเสพติด โดยเน้นสื่อการรณรงค์ผ่านสื่อสังคมออนไลน์โซเชียลมีเดีย เป็นหลักและงดกิจกรรมที่มีการร่วมกลุ่ม คนจำนวนมากเนื่องจาก ข้อจำกัดภายใต้ช่วง และในโอกาสนี้ ดิฉันขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่ท่านเคารพนับถือ โปรดดลบันดาลให้คณะผู้บริหารหน่วยงานสถานศึกษาเจ้าหน้าที่ ครูเจริญเพียบพร้อมด้วยกำลังกายกำลังใจ และกำลังสติปัญญาเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์พัฒนาประเทศไทยให้ปลอดภัยจากยาเสพติดตลอดไป นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
ขอบคุณท่านสมจิต จันทศรีนะครับประธานในพิธีที่ได้เกียรติอ่านสารของลุกนะครับนั่งก่อนนั่งลงให้เรียบร้อยนะครับรบกวนท่านประธานอยู่บนเวทีให้ข้อมูลเอาอยู่ตรงไหนดี
ชื่อธัญธร ภูชัยสุข เป็นนักเรียนเมือง เป็นนักเรียนโรงเรียนเมืองโพชัยชั้นประถมศึกษาปีที่สามโดยการนำของผู้อำนวยการชื่อ นายสราวุธ ศิลาพวง ผมขออนุญาตแนะนำโรงเรียนของผมก่อนอันดับแรก โรงเรียนเมืองโพชัยมีชั้นอนุบาลและประถมถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีทั้งหมด สิบห้า มีนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบแปด คน คุณครู ยี่สิบเอ็ด คน วันนี้ดีใจได้และเป็นเกียรติที่ The honor this. My name is Tanyathorn Bunchaisuk. I am a Prathom three student at Muang Pochai School. Name is Sarawut Burapuang.
จัน
Please let me introduce you my school.
สองอัน
First,
สองอันสองอัน ไม่ไหม
our school provides classroom from kindergarten to Prathom six, fifteen classrooms in total, two hundred eighty-eight students and twenty-one teachers. Today, I am honored to welcome you all to join To Be Number One under the project of Thai Youth In Initiative Against Drugs. Please be our guest and enjoy. Thank you.
อ๋อ
อยู่ที่กรุงเทพมหานคร น้องกติย้ายมา มาอยู่กับคุณยาย คุณยายชื่อคุณยายอะไรคะ
คุณย่าคุณย่า
คุณย่า คุณย่าใช่ไหม คุณย่า
คุณย่าชื่อว่าจิรพันธ์ บุญชัยสุขครับ
โอเคค่ะ Thank you. เออ